อ่ะวันนี้มาเป็นเกียรติร่วมงานห้าปีไอคอนสยามเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะ รู้สึกดีใจเพราะจริงๆแล้วไอคอนเนี่ยพีพีเขามาบ่อย
อ่า
เขามาบ่อยมากเขาเป็นแบบ
รู้ได้ไง
เออเป็นไง
ลูกค้ารายใหญ่ของไอคอนสยาม ผมก็ได้มาบ้างแล้วก็ค่อนข้างประทับใจทุกครั้งที่ได้มาครับ จริงๆก็ตกใจเหมือนกันนะห้าปีแล้วกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่หกอะไรเงี้ยเราเรายังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาไอคอนสยามยังรู้สึกว่า
ครับผม
เราได้รับความรู้สึกที่ดีและ fresh ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่
เออ
ก็เล่นใหญ่มากๆครับ งานเปิดไปทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่าโอ้เล่นใหญ่จริงๆแล้วก็แบบ
ยังไงใหญ่ยังไงอะ
ใหญ่มาก
ดูชุดก็รู้
ใหญ่ยังไง
ฮะ
ดูชุดก็รู้
ชุดง่ายๆอีกแล้วเนี่ย
สบายสบาย
สบายๆครับผมก็ดีใจครับที่ ICONSIAM เดินทางมาถึง ห้า ปีแล้วครับผมก็ขอให้ห้าง ICONSIAM เนี่ยแบบปังๆแบบนี้ตลอด
มันเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยในการที่จะมาถึงที่นี่ให้ได้
ใช่ครับ ก็จริง ๆ แบบนอกจากแบบเหมือนจริง ๆ มันเดินทางง่ายด้วยครับผมไม่ว่าจะแบบทางน้ำหรือว่าจริง ๆ แบบทางแบบมีรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้มาด้วย
อ่ะฝากหน่อยฮะห้าปีสำหรับไอคอนสยาม
ครับก็ฝากไอคอนสยามไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครบรอบ ห้า ปีแล้วยังไงผมว่าปีที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ICONSIAM ก็จะยังคงเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ของกรุงเทพหรือประเทศไทยนะครับผมก็ทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียนทุกๆการเปลี่ยนแปลงของ ICONSIAM และการพัฒนาของ ICONSIAM ด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ ICONSIAM นะครับผมก็จริงๆอยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่าโซนต่างๆในห้างของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนมา explore มาดูกันว่าจริงๆแล้วใน ICONSIAM เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและน่าประทับใจมากขนาดไหนครับ
อ่าโอเคบิวกิ้น Tempo คอนเสิร์ตค่ะยังไงฮะลูก
ครับผม
success มาก
ก็ว่าดีใจดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ได้ลงไปทำอะไรหลายๆอย่างลงไปพัฒนาตัวเองหลายๆอย่าง
ลงไปทำยังไงลงไปทำยังไง
ลงไปแล้วก็
เออ
เลยทั้งแบบเรื่องของการ perform การร้องการอะไรเงี้ย
perform ยังไง
อ่า
อะไรแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเราได้ เราได้เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยเงี้ยเพราะเราก็ได้ได้ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปเยอะเหมือนกันครับเราก็ดีใจที่ที่ผ่านมันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะมันมีหลายอย่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้
หลายโชว์นี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับคนดูเป็นไงฮะแต่ละโชว์เป็นไงครับบิวกิ้น
ครับ ก็ผมว่าเราพอมันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็พยายามจะทำอะไรให้มันให้มันพิเศษสมกับสมกับการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกแหละเราอยากให้คนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือความรู้สึกที่มันดีเท่าเดิมอะผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่าเดิมพิเศษกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วคนชื่นชอบหรือว่าคนแบบมาถึงแล้วคนได้รับความรู้สึกที่ดีกว่าที่เคยเป็นกลับบ้าน
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องซีนเออซีนวิวที่เปิดตัวเราสองคน
เกรับเชิญก็คน ทีมบิว
ซีนซีนหวิวเหรอครับ
เรารู้สึกไงบ้างที่ ที่อยู่
อะไรคือซินวิวอ่ะ
ซีนวิวมันสูง
อ๋อมันเปิดตัวแบบสูง
เออ
แล้วไป
ถ้าพี่พีคิดเหมือนพี่แสดงว่าใช่ เรารู้สึกไงบ้างมันต้องเปิดตัวตรงนั้นแล้วมันต้องเดินมาตรงกลางก่อนที่มันจะลงมาเรา
มาลงสะพานก็จะ
ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันสูงค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วเนาะสำหรับซีนนั้น
ซ้อมตอนไหนซ้อมตอนไหน
อ่ะ
ซ้อมตอนไหน
ซ้อมหลายตอนมากพี่ขอฟ้องเลย
อ่า
อะยังไง
คอนเสิร์ตนี้นะหนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะ เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
แล้วเขาจ่ายเป็นอะไรลูก
เข้าใจไปอะไร อ่ะ
<laughs>
อ่า
ฮะ
หรือว่าฟอนฟอนนั้นคือคำฟอนนั้นคือค่าตัวเหรอลูก เอออ่ะ
ดีเลยดีเลยข้างหลังดีเลยเพิ่งรู้เพิ่งรู้
หรือว่า หรือว่าเขาให้ตั้งแต่วันแรกไปแล้ววันแรกที่เขาหอมแก้มเรา
อ่า
เยี่ยมแหละ
ฟรีก็ได้
เพราะถ้าวันเพราะถ้าวันนั้นพี่พีไม่ยอมก็คือจะได้ค่าตัวแต่พอเราปล่อยให้ปล่อยจงปล่อยใจให้เขาหอมปุ๊บก็จบ
พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอม
เราโดนลักเราโดนลักขโมยนะพี่เนาะ
ใช่มาขโมยแบบจูบแรกของหนู
อ่ะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจบคืนพี่อนุญาต
อะไรเนี่ย
ไปกันใหญ่ละ
จังจังหวะนั้นคือยังไงครับพี่เหวอไหมฮะหรือยังไงจังหวะนั้นคือยังไงฮะ
อะไรครับ ก็ก็ก็ตกใจนิดนึงครับผมแต่ก็เล่นๆกันนี่แหละครับผม
อ๋อตกใจนิดนึง เออมันตกใจโถ แหม
หลายหลายหลายคนติดแท็กว่าเป็นแฮชแท็กพีชนะอีกแล้วจ้ะ
อะไรนะ
เออเขาบอกว่าโครงการพีชนะอีกแล้ว
ยังไงพีก็ชนะตลอดไปจ้ะ
เพราะพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
วันนี้อยากชนะอีกสักทีไหมจ๊ะ
เออ
ถ้าถ้าทำวันนี้ชนะน็อกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หนุ่มหอมแก้มทีนึง
วันนี้วันนี้ชนะไม่ได้เพราะว่าต้องให้
อ่ะเอาคืนมา
ICONSIAM เขา
อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเสียงน้ำตา
อ่าเอาถึงน้ำตาแต่วันแรกแหละ
เป็นยังไงบ้างกับซีนนี้
ทำไมร้องไห้อ่ะ
เออเออวันที่สองร้องไห้หนักกว่าวันแรกนะ
อ้าว
ก็พี่พีแหละบิวอะ
พี่ว่า อืมอ่าไง
พี่พีเขาเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจจี้ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้
เจ๊เจ๊หลายมันทั้งสองวันที่ร้องไห้ทั้งสองวันเลย
จริงๆตั้งแต่วันรันทูเลยฮะ
เอาจริงเหรอ
มันเดินทุกทุกวันเลยครับ
เออ
หมายถึงว่าพอเนี่ยเราเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่านานๆเราจะแบบ คือผมว่าด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยได้พูด อะไรที่มันแบบเปิดอกคุยอะไรจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราคุยกันใน ในในบริบทหรือว่าในในเนื้อหาแบบนั้นมันก็จะไปไปทัชความรู้สึกเรา
อ่า พี่เป็นไงฮะตอนนั้นตอนที่เห็นน้ำตาเขาตอนเห็นน้ำตาเขาเป็นไงฮะอยาก
อะไรนะครับ
พี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะพี่อ่ะ
เข้าไปซับไหม เอาจริงเหรอพี่ร้องก่อนดิเหรอ
พี่ร้องก่อนทุกวันนะ
เออ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว ครับผมก็จริงๆดีใจกับเขาแล้วครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดแบบว่าแสดงความยินดีอะไรกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วหมายความว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้มีโอกาสได้พูดความในใจอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจริงๆที่แบบ
อ่ะไหนพูดซิไหนพูดซิ
อ่าอ่าอ่า
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวร้องไห้ตรงเนี้ยหรอก
อ่า
ใครร้องก่อนแพ้
เออ
เออ ก็ดีใจกับเขาครับผมเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบโอ้เจ็ดแปดปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาแบบขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองเราก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามากๆ
อืมอย่างพอคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราคู่กัน
เออคอนเสิร์ต
เป็นคอนเสิร์ตคู่กันมันจะมีไหมในปีหน้า
บิวกิ้นถ้าอยากทำเหรอพี่
ไม่แต่ดูหน้าบิวกิ้นคือมีพิรุธแล้วนะเลิกลักนะ
อะไรนะ
ดูหน้าด้วย
พี่ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าคอนเสิร์ตปีหน้าจะมีคู่กันไหม
มีโอกาสคอนเสิร์ตคู่กันไหม
บิวกิ้นเก็บความลับไม่อยู่
พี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 ตอบดีกว่า พีพีตอบดีกว่าให้พี่เพราะเพราะว่าพีพียังไงผมก็ตามพีพีอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นให้พีพีเป็นคนตอบดีกว่า
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
คือพี่ก็ไม่สามารถตอบได้
เอ
เพราะว่าตอนนี้พี่ปวดหัว
อ
ปวดหัวอีกแล้
หมดไปอีกแล้ว
วปวดหัวแล้ว
เจอกันแล้ว
ปวดหัวพี่มันแบบสามสี่ทุ่มมาเนี่ยมันแบบ
เออปวดหัว
ใช่มันเป็นเวลานอนแล้ว
อ่ะแล้วบิวกิ้นว่ายังไงคอนเสิร์ตปีหน้า
ก็ตามตามตามพีพีครับผม
ปวดหัว
คือถ้าถ้าถ้าเขาอยากโอ้อะไรนะถ้าเขาอยากทำผมก็ยินดีอยู่แล้วผม
เออ
happy จะทำอยู่แล้วแล้วก็อยู่ที่อยู่ที่เขาอยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
เออคิดโชว์ไว้แล้วยังจ๊ะ
ฮะ
คิดโชว์ยังเอ่ย
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งชงสิ
อ่า
รอพีพีรอพีพีครับ
แปดสิบเพลง
ว้ายกี่วันหนู
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้อง
เพราะอะไรเพราะหลายคนว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมามันจะติดปัญหาเรื่องคิว
เออ
ตรงนี้เราจะต้องแบบว่าเว้นบางบางแบงค์ไว้ก่อนว่าช่วงกลางปี
แล้ววงเล็บเป็นคิวของพีพีด้วยนะเพราะ
เออ
โอ
คิวผมมันง่าย
โอ้โห
้
พี่พี่เหมือนอยากพูดพี่เห็นหน้า
เออ
อะไรครับ
อ่ะพี่อยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้
ไม่ชี้แจงดีกว่าเพราะว่าแบบเขาก็ตั้งใจทำงานไงอ่าเป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
อ่า
เออ
แต่แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้องรัชมังแล้วนะ
โอ้โห
โอ้
เออ
จะมีคนดูหรือเปล่าฮะ
เออ
เออ
แต่เราไหวมาถ้าเป็นราชมังเราต้องเดินรอบอ่ะ
เออเดี๋ยวเออ
อ๋อเออ
ราชวังราชมังครับ
ราชวัง <laughs> ราชวัง
ราชมัง
ราชมังราชมังไหวไหม
ถ้าเป็นราชมังเราจะเดินไหวไหม
อะไรนะฮะ
ถ้าเป็นราชมังอ่ะ
ที่ไหนก็เดินไหวครับผมอ่า
ระดับนี้บิวกิ้นเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย
โอ้โหลอยเพราะอะไรเพราะผมมีสลิงตั้งใจทำโชว์ไง
เออ
เออ
แต่ที่สลิงคือเยอะมาก
นี่ได้สาระกันบ้างไหมครับเนี่ยตั้งแต่คุยกันมา
อ่ะอ่ะพีพีนิดนึงที่คุณแม่
อ่ะพี่พี่สายหนึ่งเรื่อง
ที่เมื่อวานที่รู้สึกว่าหลายคนก็ยินดีกับเราที่แบบ
คุณแม่
ครับผม
คุณนายได้กลับ
กลับบ้านแล้ว
วังแล้ว
กลับบ้านแล้วครับผมก็คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วครับก็เพิ่งกลับมาวันแรกเป็นเมื่อวานเลย
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณจริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยครับแล้วก็อาการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมีการ check up คุณแม่ทุกๆแบบสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็ไปตามที่คุณหมอสั่งครับผมแต่ว่าคุณแม่ก็จะมีอาการแบบว่าลืมเรื่องราวแบบบางอย่างไปแบบนิดนึงครับแต่ก็ยังก็ยังด่าหนูได้อยู่
เออกับกับ
แต่ก็ค่อยๆรื้อฟื้นความจำกลับมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมก็ตามอาการแหละครับหมายความว่าถ้าร่างกายเขาดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆกลับมา
ก็คือช่วงนี้เวลาก็คือต้องพักฟื้นพักผ่อน
ใช่ครับก็ช่วงนี้เขาก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาลืมวิธีเล่นแบบเฟซบุ๊กอะไรพวกอะไรพวกนี้ไปด้วยแหละ Social Media อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆตรงนี้อาการนี้คุณหมออธิบายไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร
<laughs> ก็จริงๆพี่ว่ามันจะเกิดจากการอักเสบของสมองเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตัวโรคที่เขาเป็นด้วยคือตัว
ค่ะ
autoimmune ครับก็คือแบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองครับผมมันก็เลยทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่อง memory บางอย่างของเขาไปด้วยครับ
เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็เครียดตอนนี้โล่งใจแบบเออสบายใจ
สบายใจ
โล่งครับโล่งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็แบบพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าแบบเฮ้ยเขาจะดีขึ้นไหมแล้วแบบเหมือนการรักษาอย่างเงี้ยมันมัน
ค่ะ
active จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบโอเคจำแบบจำจำชื่อเราได้จำแบบคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็เออดีใจมากๆจำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย
จำบิวกินได้ไหมฮะ อ๋อ
อา
จะมีขึ้นให้กำลังใจตลอดเวลาเลยไหมฮะนุ๊ก
ก็ ก็ผมว่ามันคือให้กำลังใจทั้งอ่าคุณแม่เขาแล้วก็ตัวพีพีแล้วก็คุณคุณปะป๊าพีพีแล้วก็พี่สาวพีพีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเป็น เป็นเป็นการให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเวลาเวลามีปัญหาอะไรหมายถึงว่าเราเราก็ช่วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยอะไรกันได้ทั้งทางใจหรือเราทำอะไร ผมก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วหมายถึงว่ากลับกันผมว่าถ้าถ้าวันหนึ่งผมมีปัญหาพีพีเขาก็พร้อมจะช่วยผมเต็มที่
พี่พีพอคุณแม่กลับมาคุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคุณแม่เหรอครับเหมือนพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดหนึ่งแบบจากคนแบบเคยเคยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออไม่อยากกินเผ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้เขายังกินอะไรไม่ค่อยได้ด้วยครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วยหายเครื่อง
อ่า
อ่า
ช่วยหายใจมามันเลยแบบยังมีแผลอยู่แบบในในช่วงคอช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เขาก็ยังกลืนอะไรได้ยากครับแล้วก็ต้องทำกายภาพต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วคุณหมอก็สั่งห้ามต้องดูแลใกล้ชิดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะเป็นห้ามพวกพอมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะห้ามเรื่องการแบบออกไปแบบตะลอนๆใช้ชีวิตข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะเขากลัวว่าเสี่ยงว่าจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไปครับ
โอเคนะโอเคครับ
ขอบคุณครับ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 